สวัสดีคร
สวัสดีครับ ผมัเป็นช่างตัดผมครับ
บ ผม ผมเป็นลูกค้า ลูกค้าครับ
วันนี้เราทรงอะไรครับ
เอาทรง skinhead ครับ
ได้ด้วยครับ ผมไม่คุยกันเลย
ไม่ได้ไม่ได้ทรงดึงผมเป็น skinhead นะครับ งั้นผมจะหล่น
ทรงอย่างนี้แหละครับเท่
โอ้โหไหมครับ เอาครับ
ฮะก้มหน่อยครับก้มก้ม ไม่ต้องเอาหรอกมั้งครับ
มันมันไม่ชอบกินผมโปเลีย มันไอจะพูดไม่หาย
ช่างอายุเท่าไหร่น่ะ
หก
แล้วลูกค้าล่ะคะ
ห้า
<laughs> ลูกลูกค้าเชื่อใจช่างตัดผมไหมครับ
เชื่อใจครับ
อืมทำไมถึงเชื่อใจอะครับ
ก็เพราะว่าช่างตัดผมตัดดีไงครับ
อะไรนะครับ
ก็เพราะว่าช่างตัดผมตัดดีไงครับ
โอ้โห เออลูกค้ามาร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อย แล้วลูกค้าก็เลือกช่างตัดผมคนนี้คนเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เป็นช่างประจำเลยไหมครับ
เป็นช่างประจำเลยครับ
เป็นช่างประจำเลยครับ โอ้โห ช่างใจเย็นไหมครับเนี่ย ช่างตัดผมใจเย็นไหมครับ
ใจเย็น ใจเย็น
อืม ตัดหล่อไหมครับ
ต่อ
หล่อ ได้เคยได้ข่าวว่าช่างตัดผมเนี่ย เคยโกนหัวหนูไปรอบนึง <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ทำไมอะลูกวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
อีพีลืมใส่ที่ที่รองหวี
เหรอ เอาแล้วลูกค้าโกรธไหมครับ
หรือพีพีก็ร้องไห้แต่หนูไม่ได้ร้องไห้ด้วย
เออแล้วทำไมช่างถึงร้องไห้ทำไมลูกค้าไม่ร้องไห้ลูกค้าหัวโล้น
ไม่รู้ ไม่รู้ถามพีพีสิ
อ๋อทำไมช่างถึงร้องไห้ครับวันนั้น เหตุการณ์วันนั้น
ก็ก็โปลีหัวโล้น
ฮะ
ก็โปลีหัวโล้นอ่ะ
โปลีหัวโล้นแล้วทำไมช่างร้องไห้อะทั้งที่โปลีจะเป็นคนร้องไห้
ก็โปลีมันโกนหัวโล้นอ่ะเดี๋ยวขี้ไก่มันใส่หัว โปลีมีกี่
แล้วถ้าเกิดผมยาวอีกจะมาใช้บริการไหมครับเนี่ย ฮะ
อุ้ยเจ็บ
ถ้าเกิดลูกค้าผมยาวอีกจะมาใช้บริการร้านนี้ไหมครับเนี่ย
ใช้
ไม่เปลี่ยนร้านเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยน
โอ้โห โอ้โห ช่างคะ
อืม
ช่างรู้ไหมคะเนี่ยว่าลูกค้าไว้ใจช่างมากเลยอะ
อืม
ช่างทำยังไงมีวิธียังไงคะที่ทำให้ลูกค้าไว้ใจขนาดนี้
โอ๊ยทำไมเอามือต้องเอามือปิดตาด้วย แสบจริงๆเด็กคนนี้
สงสัยเขาจะกลัวเราเห็นทรงผม ฮะช่าง ช่างมีวิธียังไงครับที่ให้ลูกค้าไว้ใจช่างได้ขนาดนี้
แต่หนูเป็นพี่ของลูกค้าใครครับ
เอ้าเหรอ นี่เป็นพี่น้องกันเหรอ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย
เอ้ยเจ็บ เสร็จแล้วครับ เท่าไหร่ครับ สองสองร้อยครับ หัวใจหนึ่งคันครับทอนเท่าไหร่ครับ ทอน ทอนแปดร้อยครับ
ถูกไหมคะลูกค้า
ถูกครับ
เฮ้ย ใช่เปล่า
เอาไปแปดร้อยครับ
อ่า มา
เงาะเงาะ ร้อยสองร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าบางห้า ขอบคุณนะครับช่าง บ๊ายบายช่าง ช่างครับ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 ช่าง